มาประกอบกันดีกว่าครับ เรามาดู ที่ถ่วงน้ำหนักก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบ ด้ามแบบหนักหน่อย เราสามารถใส่ที่ถ่วงน้ำหนักเข้าไปนะครับ หมุนก่อน หมุนให้แน่นก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บใส่ลงไป แล้วก็หมุนเข้าไป ถ้ายังไม่แน่น เรามีไขควงให้ หมุนเพื่อให้แน่นครับปุ๊บ ด้ามเนี่ยก็จะมีความหนักขึ้นมาเผื่อใครชอบนะครับ เลือกเชือก อันนี้ยังไม่ต้องวัดนะครับ สำหรับใครที่จะใส่ที่กันนะครับ ก็ใส่เข้าไปก่อนเลย ค่อยๆดันเข้าไป ปึ๊บพอโผล่มาปุ๊บก็ลูดครับลูดออกมา ให้อยู่แถวกลางๆของเชือกครับ เสร็จแล้ว ใส่เข้าไป และ ขันน็อตครับ ฟึบ ขันน็อตเข้าไป เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่ง แค่นี้ เรียบร้อยครับ เชือกกระโดด